พอน้องพลอยเพิ่นก็มานั่งเฝ้างานเนาะมื้อนี้เนาะ มานั่งเบิ่งแต่ก็ซอยเพิ่นเฮ็ดนำเนาะ
คนอยากใจของคนอยากได้
เออ ไป ไม้ก็บ่พอครับ
ไม้บ่พอเนาะ แม่น ไม้บ่พอนี่บ่พอภาคนั้นเนาะ
ประมาณ
สบายดี สบายดี กะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะ โดยบ่ว่าจะเป็น FC จากทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้ว โดยมื้อนี้น้องพลอยก็มาอยู่ มาพ้อกับน้องพลอยอยู่ที่นาโคกน้องพลอยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้น้องพลอยก็สิมาอัปเดตเถียงนาน้องพลอยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ก็คือเถียงนาน้องพลอย เถียงนาน้อยเนาะ โดยมื้อนี้น้องพลอยก็ได้หาคนเนาะมาปลุกเถียงซอยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้จ้างเนาะ ก็แบบพี่น้องคนใกล้เฮือนเคียงเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เสียสละเวลามาปลุกเถียงซอยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ น้องพลอยก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ ที่เสียสละเวลามาในมื้อนี้เนาะ โดยมื้อนี้น้องพลอยก็สิมาอัปเดตเถียงให้น้องพลอยให้เบิ่งเนาะ เพิ่นกำลังสิมุงหลังคาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็สิมุงหลังคาเนาะ บัดนี้เนาะ น้องพลอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศก็อยู่ในป่าในดงเลยเนาะ เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เป็นนาโคกเนาะ นาโคกหม่องที่น้องพลอยปลูกมันหั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบรรยากาศก็อยู่ฮ่มก็เย็นหั่นล่ะ แต่ว่าออกแดดก็ฮ้อนแฮงๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็ดีแต่ว่ามีฮ่มให้ส้นเนาะ คันบ่มีก็คือฮ้อนแดดมันง่ายเนาะ โดยน้องพลอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ เพิ่นมุงหลังคาเนาะ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนาน้องพลอยนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็กำลังสร้างขึ้น ยังบ่ทันได้มุงหลังคาเนาะ เพิ่นก็พากันหากันกินข้าวแล้ว ก็กำลังสิให้เพิ่นพักผ่อนกันก่อนเนาะ เพิ่นพักผ่อนแล้วก่อน นี่เนาะพ่อพี่น้อง ในบัดนี้ก็เฮ็ดขึ้นไปนี่หน่อยหนึ่งก็สิเหลือขั้นตอนการมุงหลังคาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิพากันพักผ่อนก่อนเนาะ เพราะอากาศฮ้อนแฮงเนาะ ก็ถือว่าหลายคนเฮ็ดมันก็เลยไวเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าก็สูงเติบอยู่เนาะ กะเพิ่นกำลังพากันพักผ่อนอยู่เนาะน่ะ นั่งเซาฮ่มอยู่เนาะ อากาศ เพราะว่าอากาศฮ้อนแฮง นี่ก็สิเป็นลุงเนาะ เป็นอ้ายของพ่อน้องพลอยเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็มาซอยเวียก อากาศก็ฮ้อนแฮง แล้วก็บรรยากาศนี่ก็เป็นป่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ป่าในย่างเข้าไปหน่อยหนึ่งหั้นก็สิเป็นป่ามันของน้องพลอยเนาะพ่อพี่น้อง น้องพลอยก็สิพาไปเลาะเบิ่งป่ามันเนาะ เพราะว่าย่างเข้าไปนี่ก็ย่างเข้าไปแต่นี่ก็สิบ่ไกลปานใด ก็สิเป็นป่ามันเนาะ นี่ก็เป็นสังกะสีเนาะ ที่พ่อน้องพลอยไปซื้อมามื้อวานนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ สิพาไปเบิ่งป่ามันเนาะ ว่าย่างไปนี่ไกลส่ำใดเนาะ นี่ก็เป็นป่าไปเลยเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีถางมีหยังแหน่แล้วเนาะ มันก็เลยป่าบ่ฮกพอปานใดเนาะพ่อพี่น้อง คันว่าบ่ถางนี่น้องพลอยจื่อได้ปีกายนี่ แถวนี้นี่ย่างเข้าบ่ได้เลยเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าฮกแฮงเนาะ มีฮกแล้วก็มีหนามเนาะ เป็นหนามแทง หนามที่ว่าใหญ่ๆ อะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็หนามติ้วเนาะ กกติ้ว นี่เนาะ เข้าไปนี่ก็แม่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันยังเป็นป่าอยู่ เพราะว่าพ่อน้องพลอยก็เพิ่นก็ว่าได้เงินมาก็มีแผนเนาะ ที่สิว่าสิลุดนาเนาะ สิเบิกแบบให้เป็นเดิ่นกว้างเลย เบิกป่าออกเบิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เห็นมานี่ก็เห็นฮั้วแล้วเนาะ เป็นฮั้วคั่นไว้ เพราะว่ายามแล้งเฮาก็สิบ่ได้มาเฝ้ามาหยังเนาะ เฮ็ดไว้แต่ปีกายนี่ก็นาโคกธรรมดา มันก็สิมีปวกเนาะ ก็ปวกขึ้นแน่เนาะพ่อพี่น้อง ป้า น้องพลอยก็มามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เข้าสวนมันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เข้ามาบัดนี้ ป้า ฮกแฮง เป็นป่าสูงเลยเนาะนี่ ตอนนั้นน้องพลอยจื่อได้ปีกายนี่เบิกใหม่ๆ นี่เป็นดินเนาะพ่อพี่น้อง เป็นเดิ่นกว้างแบบบึ้งแบบเกลี้ยงตาเลยเนาะ ย่างก็ระวังเนาะ ย้านงู นี่เนาะพ่อพี่น้อง ก็เป็นป่าหน่อไม้เนาะ นี่ก็สิเป็นป่ามันของน้องพลอยเนาะ แต่ว่าเพิ่นกลนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พ่อน้องพลอยเพิ่นกลนแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็สิเหลือแต่เป็นดินแบบนี้เนาะ นี่ แต่ว่าหม่องนี่ก็สิได้ไร่อยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ช่วงน้องพลอยมากลนเนาะ แต่ว่าหม่องนั่นสิบ่ได้เลยเนาะ เพราะว่าก็เป็นแบบ มันเป็นป่าขึ้นหลายแล้วมันบ่งามเนาะ แล้วมันบ่มีหัว อีกอย่างก็แบบเฮาเอามันเอาบ่ได้แน่ แบบกกไม้ขึ้นทับหั้นนี่หั้นนะพ่อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้หลาย ก็ส่วนใหญ่ที่ได้ก็สิได้นำนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ นำแถวนี้มันสิงามเนาะ แต่ว่าอยู่หั้นนะ นี่เป็นป่าไปเบิดเลยเนาะ เพราะสิเป็นป่าขึ้นแล้วบัดทีนี้แล้วมันบ่งามเนาะ ก็เลยบ่ได้เนาะ หม่องข้างๆ นี่ก็สิเป็นนาคนเนาะพ่อพี่น้อง เป็นนาคน และนี่ก็สิเป็นกอหน่อไม้เนาะ เป็นกอหน่อไม้ ช่วงยามฝนยามนานี่น้องพลอยมาหักเอาประจำเนาะ บ่ต้องไปหาใส่ไกลเนาะ หาอยู่นี่ก็ได้พอแกงพอกินตลอดเนาะ เพราะว่ามันเป็นสวนของเฮา แล้วคนเขาเจ้าเพิ่นก็สิบ่ได้เข้ามาเนาะ ตอนนี้เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็กำลังพากันเซาเมื่อยอยู่เนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงเนาะ เพิ่นก็เลยพากันพักผ่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อากาศมันก็ร้อนแฮงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ น้องพลอยก็กำลังย่างออกแต่สวนมันป่ามันน้องพลอยเนาะ เพราะว่านี่ก็สิประหม่องประมาณเดือน 6 เนาะ แต่คันมีแผนว่าได้เงินก็หม่องเดือน 5 หรือเดือน 4 นี่ก็สิมาเบิกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มาดุดนาเนาะ เพราะว่าพ่อน้องพลอยเพิ่นอยากเฮ็ดแบบจ้างเฮ็ดกล้วยมันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นกล้วยเป็นกล้วยไว้ เพราะว่าเวลากลนมันก็สิกลนง่ายเนาะ แต่ก็เบิ่งไปเนาะ ปะไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันหาเงินทันเนาะ ก็เก็บไว้ก่อนเรื่องนี้เนาะ นี่ก็พ่อแม่น้องพลอยเพิ่นก็มีแผนอยากเอาเป็นป่ามันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีแผนอยากปะให้มันเป็นป่ามันไปเลยนี่เนาะ อยากถางออกแล้วก็ปลูกมันไปเลยเนาะ แบบเว้าง่ายๆ กับพ่อน้องพลอยนะกับแม่น้องพลอยนะวางแผนว่าหม่องนั่นเนาะสิเฮ็ดเป็นไฮ่นาอีกบ่กี่ไฮ่ แล้วน้องนี่ก็สิบ่ได้รุดบ่ได้หยัง ก็ปะไว้เป็นเดิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถางให้เป็นเดิ่นไว้ปลูกมันเนาะ มันก็บ่หกบ่หยังเนาะ แต่ว่าอยู่แถวนี้นี่ช่วงน้องพลอยจื่อได้ ช่วงที่น้องพลอยมาเฮ็ดนาแรกๆ หม่องปีก่อน 2 ปีเนาะ มันก็สิตาย้านกว่านี้ เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้มีคนมาอยู่ปานนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ มาตอนนี้เพิ่นก็กำลังพากันขึ้นเนาะ กำลังขึ้นไป กำลังสิขึ้นไปมุงหลังคาเนาะ แต่ก็น่าสิบ่แม่นมุงหลังคา เพราะว่าเพิ่นยังอันนั้นบ่แล้วเนาะ อากาศก็ฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ยังพากันเซาเมื่อยอยู่เนาะ เพราะอากาศฮ้อนแฮงเนาะ นี่ก็เป็นตอนนั้นนี่แถวนี้นี่สิย่างบ่ได้เลยเนาะ เพราะว่าหกแฮงเนาะ เพิ่นกำลังพากันขึ้นไปเฮ็ด น่าสิเป็นโครงสร้างเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิเป็นโครงสร้าง น้องพลอยใส่พี่น้องนี่เนาะ พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังพากันขึ้นไปเฮ็ดเนาะ กำลังขึ้นกันสองคนเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นพักผ่อนอยู่เนาะ เพราะว่าฮ้อนแฮง เพิ่นก็พากันกินข้าว มื้อนี้ก็มีลาบเป็ด แล้วก็เลือดแปลง แล้วก็แกงไก่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวกินเนาะ สู่เพิ่นกินมื้อนี้ อากาศก็ฮ้อนเด้อ น้ำเย็นๆ เด้เนาะพี่น้อง ฮ้อนแฮง เพราะว่ามันอยู่นาโคก มันไกลแบบร้านค้าเนาะ ก็เลยสิบ่ได้กิน บ่มีน้ำเย็นกินเนาะ พ่อน้องพลอยเพิ่นก็นั่งเซาเมื่อยอยู่เนาะ ไปพี่น้องเนาะ กับผู้ใหญ่เนาะ เป็นแนวใดเด้พ่อน้องพลอย ใกล้สิแล้วแล้วบ่
ใกล้แล้ว อีกจักหน่อยก็อะไรโมงแหละ
แต่ว่าเพิ่นกำลังสิมุงเนาะ
แม่น กำลังสิมุง
พ่อน้องพลอยเพิ่นก็มานั่งเฝ้างานเนาะมื้อนี้เนาะ มานั่งเบิ่ง แต่ก็ซอยเพิ่นเฮ็ดนำเนาะ
เออ ไป ไม้ก็บ่พอเนาะ
ไม้บ่พอเนาะ แม่น ไม้บ่พอนี่บ่พอภาคนั่นเนาะ เออ ไม้บ่พอเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่สิเป็นไม้แป้นเนาะ ตัวนี้เนาะ
แม่น
นี่เนาะพี่น้อง ไม้บ่พอ พอแต่ภาคนี้เนาะ ภาคนั้นบ่พอเนาะ พ่อน้องพลอยเพิ่นก็ว่าจักหน่อยเพิ่นสิมุงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ น้องพลอยก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเลยเนาะ ในมื้อหน้าถ้ามีน้องพลอยมีโอกาสได้มาก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันใหม่เนาะ ก็อยู่บ่ทันมุงหลังคาซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องพลอยก็ฟ้าวเมือเวียกน้องพลอยเนาะ ก็เลยสิบ่ได้เบิ่งตอนเพิ่นมุงหลังคาให้พ่อแม่พี่น้องได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันซ้ำเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ในไว้ในฮวดหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยสิอำลาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่ว่าหลายๆ คนเนาะ ที่ว่ามาซอยในมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยน้องพลอยก็ดีใจหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวลำลาเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ FC น้องพลอยหลายๆ เนาะ บ่ว่าสิเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่ น้องพลอยก็ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ว่าเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบ และที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณาเนาะ น้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี